สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้แอนมาชวนเพื่อนๆทำขนมปังลูกเกดนะคะ จริงๆมันเป็นสูตรเดิมที่ทำวันก่อนนะคะ แต่ว่าแอนปรับมาให้เป็นวีแกนนะคะ ไม่ใส่นม ไม่ใส่เนย แล้วก็ไม่ใส่ไข่ค่ะ เผื่อเพื่อนๆช่วงทานเจจะทำทานกันนะคะ ส่วนผสมเนี่ยใกล้เคียงเดิมมาก เดี๋ยวปริมาณแอนจะพิมพ์ไว้ให้ล่างคลิปเหมือนเดิมค่ะ น้ำใช้เป็นน้ำเย็นนะคะ แล้วก็วันนี้ใช้น้ำมันมะพร้าวแทนเนยน้ำตาลก็ใช้สูตรนี้ จืดนิดนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้หวานใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เดี๋ยวแอนจะพิมพ์ปริมาณที่แอนใส่ไว้ให้ แล้วก็เพื่อนๆไปเพิ่มเอาได้ถ้าอยากให้มันหวานขึ้นนะคะ ก็ผสมน้ำยีสต์แล้วก็น้ำตาลก่อนนะคะ แล้วก็คนนิดหน่อยคนผสมพอเข้ากัน ตามด้วยเกลือแล้วก็น้ำมันมะพร้าวเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดแรปพักไว้อีก 15 นาทีนะคะ ระหว่างนี้ก็มาทาพิมพ์รอเลยค่ะ วันนี้พิมพ์ก็ทาด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ แอนใช้พิมพ์ขนาด 8x8 นะคะ เพราะว่ามันจะพอดีหม้อของแอน เสร็จแล้วเราก็มาขึ้นรูปกันค่ะ